ทัวร์ลงหนักแฟนคลับแจมฟีล์มไม่ทน ดันแท็กคิดดีแล้วใช่ไหมช่องวัน ขึ้นเทรนด์เดือด หลังบอสป้อนสัมภาษณ์ไม่มีงานคู่แล้ว จับแยกชายหญิง ลั่นแฟนคลับยัดเยียด ก่อนโดนสวนกลับระอุโซเชียล อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ หลังจากที่ละครดราม่าพีเรียดเรื่องคุณชาย ได้ออกอากาศให้ได้รับชมกันไปเมื่อช่วงปี 2565 ที่ผ่านมา ก็ได้รับการตอบรับที่ดี จนกระแสเรตติ้งทะลุจอกว่า 2.94 เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก ส่งผลให้แจมรชตะ หัมพานนท์และฟีล์มธนภัทร กาวิละ สองนักแสดงนำในเรื่องได้รับความนิยม และกลายเป็นคู่จิ้นว่านที่สุดฮอตในชื่อแจมฟีล์มที่มีแฟนๆติดตามและสนับสนุนอย่างล้นหลาม ก่อนจะได้โคจรกลับมามีผลงานร่วมกันอีกครั้ง ในซีรีส์เรื่องใหม่ที่ท้าทาย และได้พลิกบทบาทของทั้งสองคนให้ดำดิ่งไปกับผลงานซีรีส์เรื่อง Laws of Attraction กฎแห่งรักดึงดูด ที่เพิ่งจะจบไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้การตอบรับที่ดีจากแฟนๆอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ และแฟนๆนั้นก็ต่างรอคอยให้หนุ่มแจมและหนุ่มฟีล์มมีผลงานคู่กันในเรื่องที่ 3 เป็นจำนวนมากอีกด้วย แต่ล่าสุดก็ได้มีประเด็นเดือดขึ้นมาใน X เมื่อแฟนๆของแจมฟีล์มพากันติดแฮชแท็กคิดดีแล้วใช่ไหมช่องวัน หลังบอสป้อนนิพนธ์บิ๊กบอสแห่งช่องวันได้ออกมาให้สัมภาษณ์ และได้กล่าวถึงกระแสการเรียกร้องของเราแฟนคลับ ให้ดันคู่นี้เยอะๆ พร้อมให้ป้อนผลงานเรื่องใหม่ให้อีกคู่ แต่บทสัมภาษณ์ของบอสป้อนดูจะไม่เป็นไปตามที่หลายคนคาดหวังไว้ โดยบอสปอนได้ถูกถามถึงผลงานเรื่องที่ 3 ของแจมฟีล์มที่แฟนๆต่างพากันแอบลุ้นว่าจะมีให้ได้รับชมกันเมื่อไหร่ แต่บอสปอนนั้นกลับได้แจ้งให้ทราบว่าไม่มีแล้วจบจากซีรีส์ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองในการเล่นละครของตัวเอง ฟีล์มมีวิมานสีทองคู่เดียนาส่วนแจมมีเล่นกับวิว ซึ่งก็ยังมีการได้ถามบอสปอนต่อว่าถ้าแฟนๆอยากดูแจมฟีล์มอีกจะไม่มีโอกาสเลย หรือมีโอกาสแต่น้อยลงนั้นบอสปอนได้ยิ้มแล้วกล่าวว่ามันเป็นไปได้ แต่มันไม่ใช่ตอนนี้ คือเราทำคอนเทนต์ก็ต้องอยู่ที่คนดู ถ้าคุณจะทำอีกครั้ง แสดงว่าคุณยัดเยียดแล้วล่ะ การเรียกร้องไม่ใหญ่พอให้เกิดความสำเร็จ ถ้าเป็นกลุ่มหนึ่งและเรียกร้องและต้องเดิมพันทั่วประเทศมันไม่ได้ คือมันต้องมากพอที่เราจะทำ และตอนนี้เขาอยากเล่นพระเอกนางเอก ซึ่งบทสัมภาษณ์นี้ก็ส่งผลให้เราแฟนๆต่างออกมาแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์ถึงการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ของบอสปอนกันอย่างมากมายทีเดียว เนื่องจากบอสปอนใช้คำที่ค่อนข้างรุนแรง และส่งผลกระทบต่อจิตใจแฟนๆเป็นอย่างมาก หลายคนมองว่าคำพูดเหล่านี้เหมือนเป็นการลดทอนคุณค่าของตัวศิลปิน และดูถูกแฟนคลับที่เราคอยจะสนับสนุนเขา จนเกิดแฮชแท็กระอุคิดดีแล้วใช่ไหมช่องวัน ขึ้นเทรนด์ในแพลตฟอร์ม X ทันทีโดยเราแฟนคลับนั้นได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่านี่คือเสียงของคนกลุ่มหนึ่งที่คุณเรียก แต่ฉันรักและมีความสุขที่จะเป็นคนกลุ่มนั้น มั่นใจและซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อศิลปินที่เรารัก ไม่ใช่แค่เพียงหวังในกระแส และผลประโยชน์ ฝากไว้ให้คิดนะคะบอสกล้าพูดมาได้ว่าแรงเรียกร้องไม่พอ เป็นแค่คนกลุ่มหนึ่ง นี่เหมือนกำลังดูถูกศิลปินเขาอยู่เลยนะ ว่าเขามีแฟนคลับน้อย คือเข้าใจนะว่าคงไม่พอใจเพราะทำไรไปก็โดนด่าไปซะหมด แต่คุณเป็นถึงผู้บริหารแค่คิดพูดดีๆ เครื่องอะไรก็เก็บอาการไว้หน่อยก็ได้นะ หางอ่ะมันโผล่มาหมดแล้ว ถ้าคุณบอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตนี้จะไม่อะไรเลย เรื่องที่ 3 จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่คุณกลับบอกว่าแค่คนกลุ่มหนึ่งที่ยัดเยียดไม่พอ ยังบอกอีกว่าเรียกร้องไม่ใช่เรื่องใหญ่ แจมฟีล์มแสดงชายหญิงพร้อม support เสมอ แต่สิ่งที่ได้จากสัมภาษณ์ คุณลดคุณค่าของแฟนคลับคำว่ายัดเยียดคนกลุ่มหนึ่งยังจุกไม่หายด้อยค่ากันเกินไป ดูถูกกันไปมาก ถึงพูดอะไรไปเขาก็ลอยตัว ให้ศิลปินออกมารับหน้าอยู่ดี เป็นผู้ใหญ่ประสาอะไร ในขณะที่บางรายก็ได้แชร์ผลงานความสำเร็จต่างๆของแจมฟีล์มเป็นตัวอย่าง เพื่อสวนกับคำพูดของบอสปอนที่ว่ากลุ่มแฟนคลับนั้นเรียกร้องพวกเขาไม่มากพอที่จะทำให้สำเร็จ โดยได้มีการแชร์คลิปโปรโมทขึ้นไปต่างๆ ที่แฟนๆจัดทำให้ในต่างประเทศ ขึ้นปกนิตยสารที่จีน แฟนมิทติ้งที่แฟนๆไปชมอย่างล้นหลาม และยังมีทัวร์ในเอเชียต่อ รวมไปถึงผลงานซีรีส์ทั้งสองเรื่องที่ผ่านมาติดเทรนด์อันดับหนึ่งทั้งในประเทศไทยและของโลก จนหลายคนนั้นถึงกลับต้องถามไปว่าแค่นี้ยังใหญ่ไม่พอเหรอคะบอส เรียกได้ว่าตอนนี้ในโซเชียลยังระอุไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะ แต่ทางด้านบอสปอนจะออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมกับเราแฟนๆของหนุ่มแจมและหนุ่มฟีล์มหรือไม่นั้น ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ